สิบบาทนะได้ไหม
ไป
ตำรวจไทยเป็นคนแบบนี้เหรอ กราบสบายดี สวัสดี พี พี เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับช่อง ตุ้ยสาวลาวเหนือ คนเก่าคนเดิมเนาะ อ่า มื้อนี้สาวตุ้ยมีเรื่องราวดีๆ ทั้งพี่น้อง อ่า ฝั่งไทยมาแบ่งปันให้ พี พี เอฟ ซี ที่อยู่ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็อื่นๆมารับชมนำกันเนาะ นั่นก็คือเรื่องราวของนายตำรวจท่านหนึ่งเนาะ อ่า ที่เพิ่นมีน้ำใจงดงามช่วยเหลือเด็กน้อยที่ทำกระเป๋าสตางค์หายเนาะ อ่า เรื่องราวรายละเอียดจะเป็นยังไง เราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันค่ะ
สิบบาทนะได้ไหม
ไปอะไรเนี่ยเจ๊
จะกลับรถสาย
กลับรถสาย
ใช่ครับทำตังหาย
หนู หิวไหมล่ะ เอาน้ำใส่กระเป๋าด้วยไปเอาน้ำใส่กระเป๋า คุณลุงไปเอามาเดี๋ยวไปเอาน้ำใส่กระเป๋า เอาน้ำด้วยไป เดี๋ยวลุงลุงเอาตังค์ให้ เอาน้ำให้เด็ก
น้ำเปล่าบ่ลูกหล่ะน้ำยัง
เอาน้ำอะไรลูก
และนี่ก็คือเรื่องราวเหตุการณ์เนาะของเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยเนาะที่เพิ่นมีน้ำใจงดงามเนาะอ่าช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่เพิ่นทำกระเป๋าสตางค์หายอ่าและเพิ่นจะกลับบ้านเนาะหรือว่าเพิ่นจะกลับเรือนหลังจากที่เลิกเรียนมาแล้วเนาะอ่าเพิ่นในความที่เพิ่นเป็นเด็กน้อยเนาะเพิ่นย่างมาตามอ่าใกล้โรงเรียนเนาะจะเป็นด่านของตำรวจเนาะที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นยามอยู่เพิ่นเบิ่งความปลอดภัยของพี่น้องพ่อแม่ประชาชนที่ใช้ท้องถนนอยู่เนาะแต่ว่าอ่าเด็กน้อยผู้นั้นเพิ่นเหลียวไปเห็นนายตำรวจเนาะอ่าที่อ่าเพิ่นเบิ่งความปลอดภัยให้ประชาชนอยู่ เด็กน้อยผู้นั้นก็เลยเข้าไปทักแล้วก็เข้าไปถามอ่าและขอยืมตังเนาะขอยืมเงินนำนายตำรวจผู้นั้นเนาะอ่าเพิ่นเว้าว่าขอยืมตังหน่อยเนาะสิบบาทว่าซะเดะเด็กน้อยหั้นอ่าแบบน่าดูตนเนาะอ่าน่าแบบอิหยังน่าฮักน่าดูตนหั้นน่ะแบบน่าเห็นใจหั้นน่ะเนาะอ่าตำรวจผู้นั้นก็เลย เป็นแนวใดพี่น้องตำรวจผู้นั้นก็เลยถามเพิ่นกลับเนาะว่าอ่าจะเอาเท่าไรไปทำอะไรอิหยังประมาณนี้เนาะแล้วก็เพิ่นก็คิดว่าเด็กน้อยผู้นั้นเนาะในเมื่อเด็กน้อยบอกว่าเฮ็ดกระเป๋าเงินหาย เพิ่นก็เลยถามเด็กน้อยผู้นั้นว่ากินข้าวแล้วบ่เพิ่นจะไปซื้อข้าวให้จะเอาข้าวให้กินเนาะอ่าเพราะว่าอ่านายตำรวจเพิ่นคิดว่า เด็กน้อยผู้นั้นเฮ็ดกระเป๋าเงินเสียแล้วบ่มีเงินซื้อข้าวแล้วก็บ่ได้กินข้าวเนาะเพิ่นก็เลยถามว่าได้กินข้าวแล้วบ่จะเอาข้าวให้กินอิหยังซี้เนาะแต่ว่าเด็กน้อยเพิ่นบอกว่าเด็กนักเรียนเขาบอกว่าเขาได้ทานข้าวมาแล้วเนาะเขาไม่หิวข้าวแต่แต่ว่าตอนนี้เขาอยากได้ตังค์อ่าเพื่ออ่าขี่รถกลับบ้านเนาะจ้างรถกลับบ้านนั่นเองเนาะอ่าแต่ว่านายตำรวจลาวก็ยังอ่าถามว่าอ่าบ่กินข้าวเนาะแต่ว่าเพิ่นก็เลยถามว่าหิวน้ำไหมจะไปซื้อน้ำให้แล้วก็พาเด็กน้อยเด็กนักเรียนเพิ่นไปซื้อน้ำเนาะไปอยู่นำแม่ค้าเนาะว่าอ่าเพิ่นจะจ่ายเงินให้บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าแม่ค้าก็เป็นแนวใดพี่น้องเห็นแม่ค้าก็ใจดีใจดีใจดีเนาะเพิ่นเว้าว่าเอาน้ำอะไรบักหลาเนาะเอาน้ำอิหยังบ่ล่ะอิหยังประมาณนี้นะเพิ่นก็เว้าม่วนเว้าเพราะเนาะทั้งแม่ค้าแล้วก็ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยเนาะอ่าอยู่ในคลิปนี้สาวตุ้ยต้องขอชมเชยน้ำใจอันดีงามน้ำใจอันประเสริฐของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะที่เพิ่นปฏิบัติหน้าที่แบบอ่าด้วยสัตย์ความสัตย์ซื่อบริสุทธิ์เนาะบ่เอารัดเอาเปรียบอิหยังเนาะอ่าหวังดีอ่าเฮ็ดอ่าหน้าที่ของตนเองเต็มที่หั้นน่ะแบบบ่คือบางคนเนาะอ่าบางคนแบบเขาจะแบบเอารัดเอาเปรียบอิหยังซี้นะแบบบ่ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอ่าเท่าที่ควรหั้นน่ะเนาะแบบหวังเอาตังอะไรบ้างก็มีเนาะอ่าแต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคนนี้สาวตุ้ยต้องขอชมเชยเนาะขอย่องยอสรรเสริญเนาะอ่าอยู่ในบ้านเมืองประเทศไทยเฮาก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจดีๆเนาะบ่อ่าบ่เฉยชากับหน้าที่อิหยังของตนเองเลยเนาะอ่าต้องขอชมเชยแล้วก็อ่าต้องขออ่าแสดงความยินดีแล้วก็ดีใจทางพ่อแม่ของเด็กนักเรียนเนาะที่อ่ามีตำรวจดีๆแบบนี้ช่วยเหลือลูกของเฮาเนาะอ่าแล้วก็ขอดีใจกับพ่อแม่ประชาชนไทยเนาะที่มีตำรวจแบบนี้ตำรวจน้ำดีแบบนี้เนาะในการอ่าปกครองบ้านเมืองเบิ่งแยงบ้านบ้านเมืองอิหยังต่างๆเนาะอ่าและอ่าต้องขอขอบใจที่มาของคลิปนี้เนาะอยู่ในอ่าสาวตุ้ยจะแปะลิงก์ไว้ด้านลุ่มเนาะเพราะว่าสาวตุ้ยเอามาจาก TikTok ของนายตำรวจ Police แล้วก็ อี ที อี เอ็ม ที อิหยังประมาณนี้เนาะถ้าไผอยากไปเบิ่งก็ไปติดตามกดกดติดตามกดอิหยังเพิ่นได้เนาะอยู่ในช่อง TikTok สาวสาวตุ้ยจะอ่าขึ้นไว้อยู่ในหน้าวิดีโอนี้เนาะนอกจากตัวนี้นอกจากคลิปนี้เนาะที่ช่วยเหลือเด็กนักเรียนคนนี้แล้วสาวตุ้ยเข้าไปเบิ่งไป search ข้อมูลอยู่ใน TikTok ของนายตำรวจผู้นี้เนาะลาวยังได้ทำความดีอิหยังหลายๆอันได้พี่น้องลองไป search นำกันเนาะ อยู่ในนั้นสาวตุ้ยเห็นลาวหั้นน่ะ ไปอ่าเอาอาหารอีหยังให้แบบอ่าคนยากไร้เนาะแบบคนบ่มีอ่าคนขอทานหรือว่าคนเก็บขี้เหงื่อเก็บกระป๋องอีหยังขายหั้นน่ะลาวก็ยังแบบมีน้ำใจงดงามเนาะด้วยความที่ลาวเป็นตำรวจแล้วก็ได้เบิ่งเส้นทางได้เบิ่งพ่อแม่ประชาชนแต่ว่าผู้ที่แบบเขาค่อนข้างเอาเอาทุกข์เอาจนหน่อยนึงหั้นเนาะเขาก็ย่างซอกหาซอกเฮ็ดเป็นอาชีพอีหยังของตัวเองเนาะหากินผ่านมื้อผ่านเว็นอีหยังไปเนาะแต่ว่านายตำรวจคนนี้ลาวก็ไปเห็นแล้วก็สาวตุ้ยยังเห็นอ่าเพิ่นเอาไข่ไก่บ่อีหยังเป็นฟองเป็นแตะอีหยังไปให้ลาวแล้วก็ยังมีอีกหลายๆคลิปเนาะสาวตุ้ยจะแปะ TikTok ของนายตำรวจผู้นี้ไว้ให้อยู่ด้านหน้าเด้อเป็นแนวใดแล้วก็ไปฝากเบิ่งติดตามผลงานของลาวแด่เนาะอ่าเมื่อคนที่กระทำสิ่งที่ดีๆเนาะเฮ็ดสิ่งที่ดีๆคิดสิ่งที่ดีอ่าบ่ว่าจะลาวจะไทยจะต่างประเทศอีหยังเฮาก็ต้องชมเชยเพิ่นเนาะเป็นหยังจึงว่าแนวนั้นอืมชมเชยเพิ่นเพื่อเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะในการกระทำสิ่งที่ดีๆต่อไปแบบบ่ท้อถอยแบบว่าเออเฮาเฮ็ดแบบนี้เนาะหลายคนก็แบบส่งเสริมเฮาอิหยังซี้นะแบบบ่เฉยชาบ่อิหยังเนาะแล้วก็เป็นผลงานให้คนที่อยู่อ้อมข้างหรือว่าคนอื่นๆที่มาเบิ่งเป็นอ่าแบบอ่าเป็นสติเตือนใจหรือว่าจะเฮ็ดแบบผลงานดีๆไปหั้นน่ะเนาะตามลาวหั้นน่ะเพราะว่าการเฮ็ดสิ่งที่ดีๆหั้นน่ะมันบ่เป็นสิ่งที่น่าอายแล้วก็บ่ได้เป็นสิ่งที่แบบต้องย้านต้องกลัวอิหยังเนาะมันเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจถึงคนอื่นบ่เห็นเนาะแต่ว่าเราก็รู้อยู่ในใจว่าเราเฮ็ดสิ่งที่ดีเนาะอ่าและนี่ก็คือนายตำรวจอ่าอิหยังสาวตุ้ยก็บ่รู้รายละเอียดเนาะเจริญอิหยังประมาณนี้แหละถ้าว่าสาวตุ้ยอ่าเว้าผิดอิหยังก็ขอโทษขออภัยนำเนาะแล้วก็ถ้าว่าไผรู้อ่าข้อมูลว่าอ่านายตำรวจผู้นี้ลาวเฮ็ดช่อง YouTube บ่หรือว่ามีเพจอิหยังเนาะนอกจาก TikTok แล้วก็อ่าคอมเมนต์หรือว่าแปะลิงก์ของลาวไว้ให้สาวตุ้ยอยู่ใต้คอมเมนต์เด้อเพราะว่าสาวตุ้ยก็จะไปติดตามผลงานของลาวเนาะแล้วก็จะส่งเสริมอิหยังถึงเฮาจะบ่สามารถช่วยได้ทั้งทรัพย์อิหยังแต่ว่าเฮาก็อ่าเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะอ่ะและสำหรับคลิปนี้ของสาวตุ้ยก็หมดเพียงส่ำนี้เนาะสาวตุ้ยต้องขอแสดงความดีอกดีใจนำอ่าภรรยาเพิ่นลูกเพิ่นและพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ประชาชนไทยทุกคนเนาะที่มีคนดีๆแบบนี้อยู่ในสังคมอันนี้แหละเพิ่นบอกว่าเพิ่นเอิ้นว่าอ่าเป็นที่พึ่งของประชาชนได้แท้ๆอีหลีเนาะอ่าและสุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวตุ้ยเนาะอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้สาวตุ้ยอยู่ใต้อ่าด้านล่างเด้อแล้วก็เพื่อบ่เป็นการพลาดคลิปอื่นๆอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามไว้ให้สาวตุ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวตุ้ยเฮ็ดคลิปวิดีโอต่อๆไปเนาะอ่าสุดท้ายนี้สบายดี